วานนี้เราได้ดูจิสด้าใช่ไหม
ค่ะอา
ภาพแรกเนี่ยส่งมาแล้ว ดาวเทียมทีออส
อืม
2นะฮะ วันนี้รัฐมนตรีฮะไปเปิดประชุมโครงการสำรวจเส้นขอบฟ้าในอวกาศ นะฮะ อันนี้เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนนะหน่วยบริหารจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคน และทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาวิจัยและส่งเสริมนวัตกรรมนะฮะ คือเรื่องของอวกาศบางคนมองว่าไกลตัวนะ แต่จริงๆยุคนี้เนี่ย ถ้าสามารถขับเคลื่อนเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเทคโนโลยีอวกาศเอามาประยุกต์ใช้ โอ้โหได้ประโยชน์มหาศาลมากครับ แล้วคุณศุภมาสวันนี้กล่าวว่า เรามารวมกันเพื่อสร้างหมุดหมายสำคัญในการเดินทางของวิทยาศาสตร์อวกาศและการวิจัยเพื่อประเทศไทย งานวิจัยที่พูดกันในวันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง เป็นรากฐานสำคัญในการสำรวจอวกาศและวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยต่อไปนะ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศวันนี้ครับ
Precision and
คือเรื่องอวกาศเนี่ย ไทยเราเหมือนกับว่าดูล้าหลังนะแต่จริงๆไม่ใช่นะ
เราพัฒนาเราวิจัยกันมาตลอด
เรามีการร่วมนะกับต่างชาติรับเทคโนโลยีมาแล้วตอนนี้เรามีการวิจัยอยู่หลายโครงการด้วยซ้ำ
ค่ะ ใช่
นะอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาแล้วยุคนี้เป็นยุคที่งบด้านวิจัยวิทยาศาสตร์เนี่ยด้านงานวิจัยนะ
อืม
เยอะที่สุดนะคือเพิ่มมาต่อเนื่องแต่ยุคสมัยรัฐบาลที่แล้ว
ค่ะ
แล้วมายุคนี้ก็เพิ่มเยอะที่สุดในสัดส่วนต่อ GDP
อืม
นะ